ด้วยไอ้
ไอ้อยู่ถึงกี่โมงเนี่ย
ไปอย่าเพิ่งชวนคุยดิ
ไม่เกี่ยวว่าเขา
หนึ่ง
อยู่
อย่าเพิ่งหยุดนะ
เวลาปกติครับบางเพราะพี่สุนีกลับไววันนี้
อ่ะเห็นวันไหนก็บอกให้กลับทุ่มนึงอ่ะ
อ๋อทุกวันเลยครับเกือบทุกวันเลย สอง
กลับกับใครกลับคนเดียวหรือกลับกับพี่สุนี
กลับคนเดียวครับ
อ่ะแล้วอยู่บนเหรอ
ใช่ฮะแต่พี่สุนีเขาก็ยังอยู่นะผมก็กลับก่อนพี่สุนีทุกครั้งเลย
เฮ้ย
สาม